ในการผลิต เพราะว่าจะต้องเป็นการประสานงานกับหน่วยงานของท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือในชุมชนนะครับ ก็จะเป็นการผลิตสินค้าช่วยเหลือให้มีการที่เรียกกันว่า OTOP นะครับ กระบวนการที่1นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมที่จะต้องทำนะครับ คือการรวมกลุ่มสมาชิกของชาวบ้านก่อนอันดับแรกนะครับ
อืม
กระบวนการย้อมผ้านี้เป็นการส่งเสริมชาวบ้านชุมชน ดังนั้นจึงต้องมีการรวมกลุ่มสมาชิก กระบวนการต่อมานะครับ ขั้นที่2ก็คือต้องหาวัตถุดิบครับ อันนี้ก็จะอยู่ในกระบวนการหาวัตถุดิบ ไม่ว่าจะนำมาจากชาวบ้านหรือว่าสิ่งทอต่างๆมานะครับ และกระบวนการที่3ก็คือหาอุปกรณ์ในการทอผ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอ้ที่เรียกกันว่าเครื่องปั่นด้ายปั่นอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ และกระบวนการที่4ก็จะเป็นเรื่องการจัดหาสถานที่กระทำซึ่งก็จะใช้อยู่ในพื้นที่ของชุมชนในท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับ กระบวนการที่5นะครับ ก็จะเป็นการเริ่มปฏิบัติการแล้วครับ ในกระบวนการของการย้อมผ้าย้อมคราม นั่นก็คือการย้อมสีและทำการตากนะครับ ตากผ้าย้อมสีให้เสร็จก่อนแล้วก็ตากอยู่ประมาณ เดี๋ยวจำนวนเวลาจะพูดอีกทีหนึ่งหรือพูดควบคู่ไปได้เลยไหมครับ
พูดได้เลยครับพูดได้เลย
อ๋อพูดได้เลยครับงั้นขอเริ่มนิดนึงเริ่มใหม่นิดนึง
อ่า
การรวมกลุ่มสมาชิกนี้เราจะใช้เวลา1เดือนนะครับ
อืม
1เดือนและต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 บาท เพราะว่ามันก็จะเป็นการเลี้ยงนัดเลี้ยง แล้วก็ ชุมชนบ้างมีการ เลี้ยงอาหารบ้าง แต่ไม่ให้อาหารอะไรแพงมากมายนะครับงบประมาณ 8,000 ก็น่าจะได้แค่บะหมี่คนละถ้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ใช้แรงงานอยู่ประมาณ 20 คน เพราะว่าเป็นการกระทำการในเรียกกันว่างานโอท็อป
ครับ
งานชุมชนนะครับ ก็จะไม่ใช้คนจำนวนมากเลย เพราะไม่ใช่เป็นระดับ manufacturing นะครับ ไม่เหมือนกับโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
2 ก็จะกิจกรรมหาวัตถุดิบก็จะใช้เวลาประมาณ 1 เดือนนะครับ ต้นทุนก็อยู่ที่แค่ 2,000 บาทสำหรับคนที่ไปเลาะหา
อืม
นะครับ ไปติดต่อนะครับ ใช้คนประมาณ 5 คนนะครับ ส่วนกิจกรรมต่อมาคือการหาอุปกรณ์ในการทอผ้านะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ 2 สัปดาห์เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ต้นทุนก็จะอยู่ที่ 2,000 บาท ก็เพราะว่าคนเหล่านี้จะไปติดต่อหาอุปกรณ์มาเท่านั้นเองครับ แล้วก็แรงงานก็ใช้ประมาณ 5 คนนะครับ กิจกรรมต่อมาก็คือกิจกรรมที่ 4 ก็คือการจัดหาสถานที่จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 2 สัปดาห์ คัดสถานที่ที่มีความเหมาะสม และเอื้ออำนวยต่อการที่จะในการผลิตทอผ้าได้ จะต้องมีบริเวณพอสมควรไม่มีฝนฟ้าคะนองอะไรมารบกวนได้
อืม
ต้องสถานที่ที่ค่อนข้างปิดนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะใช้งบประมาณอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ ใช้แรงงานประมาณ
ครับผม
3 คนในการหาสถานที่ครับ กิจกรรมที่ 5 เป็นการย้อมสีแล้วก็ตากผ้าแล้ว อันนี้คือเริ่มกระบวนการผลิตแล้วครับ
อืม อืม
ผลิตผ้าย้อมครามเลย กับการย้อมและการย้อมสีนี้ก็จะใช้เวลาอยู่ 2 สัปดาห์และตากไปเลยครับ
ครับ
ย้อมเสร็จตากทันที ย้อมแล้วจะเอามาเก็บก่อนไม่ได้นะครับ ต้องตากทันที อยู่ในเวลาประมาณ 2 สัปดาห์ในที่อากาศ เปิดนะครับต้องร้อนมีพระอาทิตย์ต้นทุนก็จะอยู่ที่ 20,000 บาทครับแล้วก็แรงงานใช้ประมาณ10 คน 10 ท่านนะครับ กระบวนการที่ 6 ก็คือการออกแบบลายผ้าอันนี้ต้องใช้เวลา1 เดือนเพราะว่าต้องใช้ครีเอทีฟหรือใช้อาจารย์ทางออกแบบผลิตภัณฑ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับต้นทุนก็จะอยู่ที่ 10,000 บาทก็จะขอความอนุเคราะห์จากอาจารย์ออกแบบผลิตภัณฑ์ช่วยลดราคาชุมชนอย่างนี้เป็นต้นใช้แรงงานอยู่ประมาณ1-2 คนแค่นั้นแหละครับอาจารย์ไม่ต้องใช้เยอะ2 คนก็พอละเพราะว่าคนเหล่านี้เขามีความรู้ specialist อยู่แล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ การต่อไปก็คือการทอผ้าแล้วครับนี่เข้าสู่กระบวนการแล้วก็1 สัปดาห์ครับทอผ้าแต่ละผืนออกมานะโดยเฉพาะผ้าพันคอก็ไม่ได้ใช้เยอะแต่ว่าเราเน้นปริมาณ
ปริมาณหลายๆผืน
ไปประมาณหลายๆผืนแต่ตัวอุปวัตถุดิบมันไม่ได้ใช้เยอะ
ครับ ครับ
ดังนั้นต้นทุนก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทเพราะว่าใช้10 คนนะครับในการทอ
อืม
นะครับแล้วก็กระบวนการที่ 8 ก็คือตัดเย็บแปรรูปแล้วนะครับอันนี้ต้องใช้ฝีมือนิดนึงก็จะใช้อยู่ประมาณ2 สัปดาห์ก็ต้นทุน 10,000 เหมือนกันครับใช้10 ท่านเหมือนกันครับซึ่งจริงๆอาจจะใช้บุคคลเดิมก็ได้ทับซ้อนแต่มันเป็นคนละกระบวนการกันจำเป็นจะต้องลำดับออกมาอย่างนี้นะครับกระบวนการที่ 9 คือการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับก็อาจจะใช้เวลา1 สัปดาห์นะครับซึ่งต้นทุนในประมาณ 1,000 บาทนะครับคนที่ออกแบบค่าออกแบบเสื้อผ้าพันคอนี้นะครับแรงงานก็จะคนออกแบบก็ไม่เกิน 1-2 คนนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วคราวนี้การเซตราคาการกำหนดราคาต้นทุนก็จะใช้เวลา2 วัน ก็ต้นทุนในการที่จะต้องมานั่งคำนวณกันก็จะอยู่ที่ 4,000 บาทใช้ 1-2 คนก็พอแล้วก็สามารถเรารู้ต้นทุนได้แล้วพวกสิ่งต่างๆเหล่านี้เราซื้อในอินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้วครับข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วการกระบวนการที่ 11 คือการประชาสัมพันธ์และการโฆษณาต้องใช้เวลาเป็นเดือนครับอย่างนี้ครับเพื่อให้คนได้รู้จักว่าแหล่งผลิตตรงนี้กำลังผลิตสินค้าตรงนี้ออกมาเพื่อให้ทุกคนต่างๆเขาจะเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อนี่คือแหล่งผลิตผ้าย้อมครามอย่างนี้นะครับต้นทุนก็อยู่ที่ 5,000 บาทใช้ 5 คนนะครับในการที่ช่วยเหลือกัน กระบวนการต่อมานะครับคือกระบวนการหาแหล่งจำหน่ายสินค้า ซึ่งจะต้องใช้บุคคลไปติดต่อร้านค้าไม่ว่าจะเป็นโอท็อปขายสินค้าหรือจะไปติดต่อเป็นบูธหนึ่งในห้างสรรพสินค้าหรือขายทางออนไลน์ซึ่งต้องใช้เวลาประมาณสัปดาห์หนึ่งต้นทุนก็อยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ
ครับผม
แล้วก็ใช้แรงงานประมาณ10
อาจารย์ครับ
คน
อีก1 นาที
1 นาทีนะครับกระบวนการที่ 2นะครับ
เพราะนะฮะเพราะว่าเมื่อยแล้วฮะ
แล้วกระบวนการที่3นะครับการแพ็คสินค้าก็1 สัปดาห์นะครับต้นทุนก็อยู่ 10,000 บาทใช้10 คนนะครับกระบวนการที่4วางจำหน่ายสินค้านะครับคือเริ่มเอามาจำหน่ายแล้วใช้เวลา1 สัปดาห์ราคา 5,000 บาทใช้5 คนและกระบวนการสุดท้ายจะส่งสินค้าแล้วครับเมื่อมีออเดอร์มาแล้วเราก็ต้องส่งสินค้าใช้เวลา1 สัปดาห์ส่งไม่เกิน1 อาทิตย์นะครับ ต้นทุนในการส่งก็ 10,000 บาทใช้แรงงานประมาณ10 คน packing ส่งกันได้เลยครับ
อืม
รวมทั้งหมดเลยครับต้นทุนในการกระบวนการในการใช้เวลา คือ 4 เดือนต้นทุนในการราคานะครับ 119,000 บาท
อืม
แรงงานอยู่เฉลี่ยอัตราที่ 20 ท่านครับ
อาจารย์ปองถามนิดนึง มันได้กี่ผืนครับผม
ก็ประมาณ 400-500 ผืนเนี่ยครับประมาณนี้ครับ
โอเค เรา
ครับต่อ1วัน
เห็นภาพกลมๆตรงนี้ก่อน
ครับครับนี่ก็คือกระบวนการย้อมผ้าพันคอผ้าย้อมขาวทั้งหมดนะครับก็ขอขอบพระคุณครับที่ทนฟังจนกระทั่งจบนะครับ
ครับผ ม อ่า สมมุติเนาะภาพแบบนี้เหมือนนักศึกษาลงชุมชนไปดูผ้าอันนี้ปึ๊บแล้วนักศึกษาก็มาเล่าให้อาจารย์ฟังอาจารย์เป็นโค้ชเดี๋ยวพี่ดิวกับผมจะพยายามลองเป็น
ครับขั้นตอนที่1ก็คือมีการวางแผนการเตรียมวัตถุดิบนะครับก็ใช้เวลาประมาณ3วันเพราะว่าเวลาที่เราอยากจะหาวัตถุดิบแต่ละที่เนี่ยเราจะต้องกระจายกำลังคนไปแต่ละที่แต่ละสถานที่แล้วก็มีการสำรวจ
อืม
วัตถุดิบในชุมชนเพราะว่าเราจะได้อุดหนุน
อืม
<laughs> สินค้าของชุมชนนะครับเพื่อให้ชุมชนเกิดรายได้นะครับแล้วทีนี้ในชุมชนของอุดรเนี่ยก็มีบัวแดงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเราแล้วก็ดอกบัวเนี่ยมีความหอมซึ่งสามารถคิดว่าน่าจะไปทำวิจัยในอนาคตว่าให้มันมีประสิทธิภาพในการ
อ่า อืม อืม
เป็นสมุนไพรเกี่ยวกับการสูดดมให้เกิดความสดชื่นนะครับเพราะว่าสมัยนี้ก็มียาดมหลายยี่ห้อนะครับที่เอามาใช้แล้ว
อืม
สิ่งนี้ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นในชุมชนเราเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นรายได้ขึ้นมานะครับก็มีการสั่งซื้ออุปกรณ์นะครับก็จะใช้เวลา3วันการซื้อเนี่ยมันจะมีทั้งหมด2ประเภทก็คือ ไปเดินหาซื้อตามตลาดชุมชนและสั่งออนไลน์ในกรณีที่บางสินค้านี่หายากอาจจะมาจากทางแดนไกลนะครับอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์กระปุกหรือว่าเป็นแมสเป็นอะไรก็ จะเป็นการต่อยอด การผลิตอีกครั้งอีก ลำดับหนึ่งนะครับ มีการผสมสมุนไพรมีการทดลองสูตรเวลาทำแล้วก็จะ นำไปให้กลุ่ม ผู้ทดลองใช้ว่าขนาดไหนมีความเหมาะสมราคาเท่านี้มีความเหมาะสมไหมมีการสำรวจตลาดเพราะว่าทำออกมาแล้วจะได้ตรงตามจุดประสงค์ของผู้ที่ ต้องการนำไปใช้นะครับบางคนจะชอบกระปุกใหญ่บางคนชอบอันเล็กพกพาง่าย ประมาณนี้แล้วก็ทำให้มันมีหลายกลิ่นนะครับก็แต่ว่าทุกกลิ่นเนี่ยก็จะมี เกสรของบัวหิมะบัวแดงเกสรของบัวแดงเป็นหลักนะครับแต่ว่าเราตั้งชื่อเป็นหิมะก็คือจะได้เพิ่มจุดขายนะครับ โอเคแล้วก็ในขั้นตอนของการผสมสมุนไพรการตากการบดการ บรรจุหีบห่อก็จะ เกิดขึ้นพร้อมๆกันบางขั้นตอนก็เกิดพร้อมกันบางขั้นตอนก็คือไล่ตามลำดับไปนะครับก็ขั้นตอนทุกขั้นตอนเนี่ยจะมีต้นทุนทั้งนั้นเลย ต่อให้เป็นการวางแผน นั่งเฉยๆไม่ได้ใช้เงินอะไรแต่มันคือแรงงานที่เราต้องใช้ล็อตแรกที่ทำมาทั้งหมดทั้งแผนนี้นะครับก็คือถ้าเป็นสินค้าโอท็อปเนี่ย มันจะไม่มีค่าขออย.เพราะฉะนั้นต้นทุนที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมด2สัปดาห์เนี่ยจะผลิตได้ 2,000 ชิ้นนะครับในเบื้องต้นเพราะฉะนั้นการผลิตในล็อตแรกเนี่ยมันจะ ใช้เงินค่อนข้างสูงก็คือประมาณ 46,000 บาทโดยประมาณนะครับ ยอดขายทั้งหมดเราตั้งเป้าไว้ที่ 100,000 บาทในเวลา 3 เดือน ถ้าอันนี้คือแผนการตลาดที่คิดไว้กำไรจากการทำครั้งแรกเราจะได้กำไรประมาณ 54,000 นะครับ
100,000นี่ทำได้กี่กระปุก
2,000
2,000 กระปุกโอเค
2,000 กระปุกนี่คือใช้แรงงานทั้งหมด 5 คน ก็คือมันจะกระจายงานไป 5 คนเนี่ยจะสลับกันนะครับ
เหลือ1 นาที ต้องเตือนครับ
ทีนี้ทั้งหมดเลยกระบวนการตั้งแต่แรกวางแผนจนถึงการบรรจุหีบห่อเพื่อที่จะส่งขายเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ
อืม
2 สัปดาห์นะครับ โดยใช้แรงงานทั้งหมด 5 คน
อืม
นะครับก็คือสรุปตามนี้ รายได้ทั้งหมด 100,000 บาทหักลบต้นทุนกำไรแล้วน่าจะเหลือประมาณ
หักต้นทุน
54,000
โอเคครับผมจะลาออกไปขายยาดมฮะ <laughs> โอเคพี่ดิวครับมีอะไรแนะนำกับนักศึกษากลุ่มนี้บ้างไปลงชุมชนมาเห็นกระบวนการยาดม
คิดว่า ใช่ อย่าลืมว่าวัตถุดิบที่เราบอกว่าบัวแดง
อืม อืม
บัวแดงเขาไม่ให้เก็บนะที่ทะเลบัวแดงไม่ให้เก็บเราต้องปลูกเอง
อ่า
เพราะฉะนั้นเริ่มเนี่ยปลูกบัวแดงใช่ไหมคะ
อืม โอเค ก็เพิ่มขั้นตอน
แล้วบัวแดงนี่ออกเป็น
เพิ่มขั้นตอน
ฤดูด้วยนะ
ครับ
บัวแดงไม่ได้ออกตลอดออกเป็นฤดูด้วย
นั้นต้องรู้ไทม์ไลน์พัฒนาการของบัวแดงเฮ้ยมันอะไรนะบัวไม่ใช่บัว
ใช่ ใช่ บัวแดง
ถ้าวัวนั่นคือวัวควายอะไรไม่รู้นะ
บัวแดง
อ่ะ ใน
ค่ะ
ในของผมจะมีเพิ่มว่าสมมุติว่าเขาขออย.จดทะเบียนเนี่ยไม่รู้ว่าเขามีปัญหาหรือเขาติดขัดอะไรไหมแล้วหน่วยงานไหนจะช่วยได้หรือว่าเขามีติดต่ออย่างอาจจะไปพูดคุยเพิ่มเติมเพื่อเอาข้อมูลตรงนี้มาเผื่อเราจะไปช่วยให้เขาได้รับรองตรงนี้อันนี้อาจจะเป็นการลงพื้นที่ซ้ำจากที่โค้ชให้คำปรึกษา หรือเพิ่มขั้นตอนเนี่ยวางขายแล้วเฮ้ยมันจะขายแค่หน้าร้านเหรอเราอยากขายทางเพจทางออนไลน์ทาง TikTok ไหมเพิ่มขั้นตอนช่องทางการขายเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เราจะเห็นเรื่องของการเพิ่มขั้นตอน
ใช่
เพิ่มช่องทาง
<laughs>
แนะนำการผลิต ค่ะด้วย ที่เสนอนะคะด้วยชุมชนที่เราลงพื้นที่เนี่ยจะเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้บึงน้ำขนาดใหญ่นะคะหนองน้ำแล้วก็มีผักตบชวานะคะ
อืม
เราก็คิดว่าปัจจุบันนี้จะตอบโจทย์นโยบายชาติได้อย่างไรนะคะ BCG นะคะ คุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะเราก็เลยบอกว่าโอเคผักตบชวาเยอะเก็บผักตบค่ะนะคะ ในการทำรองเท้าเราก็จะเก็บผักตบนะคะโดยที่กระบวนการทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้คนที่อยู่พื้นที่ใกล้บึงทั้งหมดนะคะอย่างที่สองนะคะก็จะมาคัดเลือกก้านใบผักตบที่เหมาะสมนะคะให้ว่า แบบไหนนะคะที่จะสามารถนำไปทำได้อย่างเหมาะสมนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะเราก็จะนำผักตบชวาตากแห้งนะคะแล้วก็ขั้นตอนที่4นะคะจะเข้าสู่กระบวนการป้องกันเชื้อราค่ะว่าพอตากแห้งเสร็จแล้วนะคะก็นำมาเข้าสู่กระบวนการป้องกันเชื้อราซึ่งเราคิดว่าเราก็จะเชื่อมโยงกับราชภัฏอีกว่าพอลงไปเดี๋ยวเราจะมีนะคะครูทางเคมีหรือทางเทคโนโลยีเนี่ยลงไปช่วยนะคะส่วนกระบวนการที่3นะคะเราก็คิดว่าสีธรรมชาติเนี่ยตอนนี้มาแรงนะคะเราก็จะย้อมผักตบชวานะคะด้วยสีธรรมชาตินะคะก็เดี๋ยวให้ทางอาจารย์ที่ถนัดทางด้านนี้นะคะลงเข้าไปช่วยอีกแล้วก็ทำการเคลือบนะคะผักตบชวาด้วยสารกันน้ำนะคะเพราะว่ารองเท้าเนี่ยก็คงจะต้องนะคะต้องโดนน้ำโดนอะไรบ่อยนะคะแล้วเพื่อไม่ให้มีเชื้อราได้ง่ายนะคะแล้วเราก็จะไปในสู่การออกแบบนะคะจริงๆแล้วการออกแบบเนี่ยอาจจะทำตั้งแต่กระบวนการแรกแต่เขียนให้เห็นชัดเจนนะคะว่ามันจะมีช่วงในการออกแบบทรงรองเท้านะคะเราก็จะพยายามคัดเลือกนักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ละค่ะให้มาช่วยออกแบบนะคะแล้วก็มีการออกแบบ เครื่องประดับตกแต่งเพราะว่าถ้ารองเท้าที่เป็นผักตบชวาเฉยๆเนี่ยอาจจะไม่เร้าใจนะคะแล้วก็ดูไม่น่าสนใจเพียงพอเราก็อาจจะหา พวกเมล็ดพันธุ์พืชที่อยู่ในถิ่นนะคะที่สามารถมาตกแต่งได้นะคะแล้วก็ ทำการสานพื้นรองเท้าตามขนาดต่างๆ S M L นะคะหรือว่า XL ตามไซส์ ขนาดเท้านะคะที่มีแล้วก็สานสายรองเท้านะคะกระบวนการตรงนี้เราก็จะมีการทำพร้อมๆกันนะคะเสร็จแล้วนะคะก็จะประกอบพื้นรองเท้าแล้วก็สายรองเท้านะคะรวมถึงพอเสร็จแล้วก็จะมาตกแต่งนะคะเพ้นสีเพ้นลายนะคะตามเขาเรียกว่าเทรนด์ในปีนั้นๆว่าจะเหมาะอย่างไรนะคะเราก็จะมีการนะคะส่งต่อไปที่ออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะที่ให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็ออกแบบบรรจุภัณฑ์แล้วก็มีโลโก้นะคะที่จะสะท้อนถึง Teens Buddy ของเรานะคะรวมถึงจัดทำฉลากด้วยค่ะที่บอกว่าการดูแลรักษาจะเป็นอย่างไร วิธีการใช้สินค้านะคะไซส์ที่เหมาะสมแล้วก็จะมี QR code ข้อมูลผู้ผลิตนะคะว่า ผลิตจากแหล่งไหนแล้วก็ใช้ เขาเรียกว่าวัตถุดิบจากธรรมชาติจริงๆนะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะบรรจุลงบรรจุภัณฑ์นะคะกระบวนการทั้งหมดเนี่ยเราคิดว่า15ขั้นตอนนี้เราจะใช้ในระยะเวลา 15-20 วันที่บอกนี้ก็คือเผื่อฝนตกนะคะเผื่อไม่แห้งหรืออะไรหรือว่าลานที่เราตากเนี่ยเรากะว่าจะไปพึ่งพาวัดนะคะเผื่อศาลาท่าน
ลานวัดใช่ไหมฮะ
มีความจำเป็นนะคะต้องใช้ก็ประมาณ
1 นาที
15-20 สรุปต้นทุนนะคะเราจะอยู่ที่ 37,400 บาทนะคะซึ่งต้นทุนตรงนี้เนี่ยจะกลับสู่ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดนะคะ
อือฮึ
แล้วต่อ
ได้ 500 คู่ครับ
500 คู่นะคะต่อ 500 คู่ค่ะแล้วก็คิดว่าขายเนี่ยเปิด นะคะเปิดตัวราคาเปิดตัว 149 บาทนะคะ
อืม
จะได้กำไรประมาณ 37,400 บาท ก็คือประมาณ 100% นะคะแต่ว่าสิ่งที่จะได้มากกว่านั้นก็คือผักตบชวาจะหายจากพื้นที่ซึ่งตรงนั้นอาจจะใช้เงินถึง 300,000 ถึง 500,000 บาท
ครับ
ก็บวกบวกเข้าไปค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมแนะนำเสนอขั้นตอนก่อนที่ จะบรรจุหรือหลังบรรจุตรงเนี้ยฮะให้มีแบบพรีเซนเตอร์สวยๆเท้าสวยๆอะไรเงี้ยนะฮะโปรโมทได้
เท้าสวยใช้เท้าสวยพอ
ผมอ่ะ อ๋อ
ใช้เท้าสวยใช่ไหม
เท้า เท้าสวยๆเพราะว่าเราได้แต่เวลาเขาโปรโมทรองเท้าเขาถ่ายแต่เท้าเนาะ อ่าโอเคครับแต่ผมว่าอาจารย์อองฟองอ่ะตั้งแต่สิ
ก็จะเป็นสินค้าของดีเมืองอุดรนะฮะ สำหรับ สินค้าของเรานะครับ ต้นทุนก็คือเราจะใช้ต้นทุนค่าเป็ดอยู่ที่ 390 นะฮะ ก็ต่อเป็ด 1 ตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ผลิตได้ทั้งหมด 4 จานด้วยกันนะครับ เราขายจานละ 189 บาทนะครับ ก็จะได้กำไรจานละ 79 บาท คูณ 4 ได้เท่าไหร่ครับ 79 คูณ 4 โอเค นะครับ
ลักษณะไม่ได้คิดมานะฮะ
โอเคสำหรับขั้นตอนของเรานะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 15 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับ นั่นก็คือการเตรียมวัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมเป็ด เตรียม เครื่องปรุงรสแล้วก็ที่นำมา <laughs> พวกผักต่างๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับก็คือการทำความสะอาดวัตถุดิบนะครับ ตรงนี้เราใช้ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ10ต้นทุนเวลานะครับอยู่ที่ 10 นาทีนะครับผมแล้วก็ขั้นตอนต่อไปคือการสับเป็ดนะครับ ก็จะ หรืออะไรนะ ฟักเป็ด <laughs> ภาษาอีสานเราเรียกว่าการสับใช่ไหมครับสับ ฟักลาบนั่นเองนะฮะ ขั้นตอนที่4นะครับก็คือ ตั้งกระทะนะครับรวนเป็ด แล้วก็5เป็นการหั่นผักต่างๆ6เป็นการทอดพริกนะครับ แล้วก็7ก็คือทอดใบมะกรูด8ก็คือเตรียมเครื่องปรุงนะครับ9นำเป็ดใส่ภาชนะนะครับ แล้วก็10ใส่เครื่องปรุงแล้ว นำมาโคเล <laughs> นำมาคนให้เข้ากันนะครับผมนำมาคนให้เข้ากันเป็นการ คนเป็ดนะครับผมไม่ใช่คนลาบเป็ด <laughs> โอเคขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการชิมนะครับชิมแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่12ก็คือใส่ผักแล้วก็13เป็นการจัดจานนะครับ14ก็จะนำลาบเป็ดใส่จานแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือขาดไม่ได้ก็คือการโรย ผักชีแล้วก็พริกทอดใบมะกรูดต่างๆนะครับเป็นขั้นตอนที่15เป็นอันว่าเราจะได้ลาบเป็ดจำนวน4จานครับผม
ใช้เวลามัน2 ชั่วโมง
ขอบคุณครับ
ครับก็
2 ชั่วโมงแรงงานหนึ่งคน
อย่างที่ใช่ครับ รวมเวลาทั้งหมดนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมง 7 นาทีนะครับ รวมต้นทุนก็ 440 บาท ตกจานละ 110 บาทนะครับ ขายจานละ 189 บาท ก็จะได้กำไรจานละ 79 บาท ประมาณนี้นะครับสำหรับกลุ่มของพวกเราก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ
โอเค กลุ่มนี้เขาเป็ดเหลืองแต่ผมมีไก่เหลือง อาจารย์ครับ กลุ่มนี้พี่อิ๋วมีสมมติว่าเป็น คำให้คำปรึกษาของโค้ช
ถ้าเป็นขั้นตอนที่ 6 กับขั้นตอนที่ 7 สามารถทำพร้อมกันได้
ทอดพริกกับทอดใบมะกรูดทอดพร้อมกัน
ใช่
นี่แหละเราจะเห็น
ค่ะ
ไม่ต้องตอบเราต้องไปถามอาจารย์ค่ะแล้วกลับไปถามป้าเจ้าของนี้เลยบอกอาจารย์ไปถามมาแล้ว
ใช่ อาจารย์ค่ะ อาจารย์ค่ะ
ต้องแยกกันอะไรเงี้ยสมมติ
ใช่ขั้นตอนที่ 11 เราจะบอกว่าชิมรสตามชอบไม่ได้เพราะเราต้องมีมาตรฐาน
11 อื ม อื
น้ำปลากี่ช้อนพริกกี่ช้อนใช่ไหมคะเพราะถ้าเกิดเราจะทำขายเนี่ยเราต้องมีมาตรฐานเราจะไม่บอกว่าชิมรสตามชอบนะปรุงรส
ม อืม อืม อืม